ครับ ไปตรวจร่างกาย
เก๋เราจะส่งมอบให้เขา
ตัวที่ลาเป็นคนพ่อ
โอ้
มาเดี๋ยวก็ ไม่มีลักษณะท่าทางเป็นอะไรแล้วเป็นคนแข็งแรงดีอยู่ก็เลยเรียกเข้ามาเลยเอาบุหรี่ให้แก
ดูดได้จนกระทั่งมาพบ
ได้สอบถามเจ้าตัวไหมครับว่าที่หลงนี่เพราะอะไร
อ๋อเหตุที่หลงเพราะว่าแกบอกว่าแกทำนาฬิกาของแกหาย แกเอากระต่ายเห็ดลงมาข้างล่างแล้วคนขึ้นไปค้นหานาฬิกาทีนี้พอค้นหานาฬิกาแกก็เดินแกไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเรื่อย เดินไปแบบว่า เดินไปแบบไม่รู้ตัวแกเดินของแกไปเรื่อย ครับนี่คือที่มาที่ว่าแก ใช้เวลา4 วันที่เราค้นหาเพราะแกเดินแกไปเรื่อย เจอถ้ำเจอเพิงตรงไหนแกก็นอนแก ครับ
รัชดาพรเทียมไทยสงฆ์นะคะซึ่งเป็นญาติเป็นน้องสาวของผู้สูญหายก็คือนายบรรพตหาชนะนะคะ ในครั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกหน่วยงานทั้งเจ้าหน้าที่ตาดโตนนะคะทีมกู้ภัยที่ช่วยกันระดมทีมค้นหาทั้งญาติพี่น้องนะคะในส่วนครั้งนี้ก็ต้องขอ
ครับ ไปตรวจร่างกาย
ไปเดี๋ยวไปกัน